ถามว่าเป็นลักษณะไหนก็คือเขามีความเชื่อด้านเมตตาค้าขาย นะอีกในตำราหนึ่งก็คือเอาไปทำเสน่ห์นะครับ คำเตือนไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้นหากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผู้เล่าพามา ดูว่า ตามหาเครือเกี้ยวเครือผูกนะ แล้วก็ ไปเจอต้นไม้ที่คลับคล้ายคลับคลาว่าจะใช่เนาะ คือต้นนี้ครับสมเสี่ยวนี่นะใบเขาจะประมาณนี้นะ แต่ว่านี่ต้นนี้จะเป็นต้นส้มเสี้ยวนะ ลักษณะของเขาก็คือ เป็นต้นขึ้นมา แล้วก็จะเหมือน บางช่วงบางส่วนตอนปลายของเขาก็จะ เป็นแบบว่า เกี้ยวเกาะกับ ต้นอื่นนะแต่มันจะไม่เป็นทุกครั้งจะไม่เป็นทุกส่วน อันนี้เราต้องดูก่อนว่า เข้ากันไหมเหมาะกับตำราหรือเปล่า นะแค่พันเฉยๆ ก็อาจจะไม่ใช่นะก็แล้วแต่ว่า ถ้าใครชื่นชอบก็อาจจะเก็บเอาไว้ก็ได้ แต่สำหรับพวกเราแล้วพวกเราจะหาส่วนที่ผูกกัน พันกัน มากกว่าปกตินะผูกกันแบบพิสดาร ตามมาเลยครับ ก็ไม่แน่ว่าเราจะเจอไหมนะแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ในส่วนนี้ถ้าพันกันเฉยๆก็พวกเราก็จะไม่เลือกเอานะครับ แต่ถ้าใครจะอยากได้ก็ไม่ว่ากันตรงนั้นนะ ในส่วนนี้เขาไม่ได้ผูกนะครับเขาพันกันเดี๋ยวพวกเราจะเช็คดูอีกที เช็คดูแล้วเหมือนกับว่า เขาเกี่ยวกันเฉยๆนะครับเขาไม่ได้ผูกนะครับ ก็ถือว่า อยู่ไม่ได้เข้าข่าย เงื่อนไขของ ตำรานะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเคี่ยวกันรัดกันธรรมดานะ มากลางวันนะฤดูนี้ต้องระวังยุงด้วยนะหากใคร มาก็ต้องมี เครื่องทากันยุงมาด้วยนะครับ เท่าที่ดูนะครับก็เห็นหลายๆจุดที่สงสัย แต่หลายๆจุดเราก็ไม่อยากจะไป ดูเช็คดูแล้วก็ไม่อยากจะไปทำคือไม่อยากตัดทิ้งให้เสียของนะครับก็จะปล่อยเอาไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูแถวนี้นะครับเขาจะเป็นต้นเถากลุ่มใหญ่ๆสีดำๆนั่นแหละนะทั้งหมดนั่นแหละครับ เขาจะเป็นต้นนะแต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเครือเป็นเถา เราจะตามดูว่าเราจะเจอไหมในคลิปนี้นะครับ ธรรมชาติแถวนี้ก็แปลกตานะครับ ก็คือเป็น ป่าช้าเก่า ห่างไกลผู้คน ห่างไกลหมู่บ้านนิดนึงนะ ชาวบ้านก็อาจจะ น่าจะมีการหาเห็ดอยู่แถวนี้บ้างนะครับ นี่ต้นส้มเสี้ยวต้นนี้ต้นใหญ่มากนะ ใบของเขาก็จะคล้ายๆกับโยธกา แล้วก็กาหลงนะเขาจะเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นพืชสายพันธุ์ที่คล้ายๆกันแต่ลักษณะของใบ สีของดอกจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับอันนี้นะ เอาละครับท่านผู้ชมนะ เราจะดูว่าใช่ไหมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เหมือน เดี๋ยวนะเขาวนมาวนมา พวกเรากำลังมองหาจุดที่เขาผูกกันนะครับ ตอน แถบนี้ก็อาจจะมีคนสัญจรไปบ้างนะ มีชาวบ้านเที่ยวนะครับมีชาวบ้านเที่ยว ก็ถือว่าเป็นเส้นทางสัญจรเนาะ พวกเรากำลัง สำรวจดูว่า เข้าข่ายไหม ยุงก็กัดครับ ใครเข้าป่าในฤดูฝนนี่ก็อย่าลืมนะ กยนะครับ อย่าลืมทายากันยุงมาด้วย ผู้เล่ามองว่านะครับ ดูกันชัดๆว่าใช่ไหม นะ มันก็ขอดกันหลายมุมนะครับ มันต้องสอดขึ้นมาผูกกันนะครับ <coughs> นี่อันนี้สอด แต่มันนี่ผูกกันตัวนี้ สอดเฉยๆนะครับ นี่เขาก็เกี่ยววนๆของเขามา นี่ไงครับ สอดขึ้นมานี่ไง ผูกขึ้นมาเห็นไหม ครับตัวนี้นะครับนี่เขาสอดขึ้นมานี่ พวกเราถือว่าผูกนะครับไหนดู ชัดๆใหม่ๆสิ ใช่ไหม อ้าวนี่ไงนี่ไงสอดมานี่ไง นี่ไง ถือว่าเข้าตาอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของใครของเขาเนาะอันนี้พวกเราขอ เอาเก็บไว้สำรองแล้วกันนะขอสะสมไว้ ขอเก็บไว้ด้วยความชื่นชอบ โดยส่วนตัวนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาผูกไหม เขาไม่ผูกครับแต่เขาวกกลับ หักพับไปเลยนะตัวนี้ เขาไม่ผูกครับตัวนี้เขาไม่ผูกนะแต่เขาหักพับไปเลย เราต้องการเครือผูกครับ แต่ถ้าเป็นไม้อย่างอื่นที่ หักพับแบบนี้ก็ว่ากันไปอีกมุมนะ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้อีลุงตุงนังกันเยอะมาก เดี๋ยวพวกเราจะขอทำพิธี ขอตัด ลงมาถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็รัดแน่นเลยนะครับ เขาไม่ได้ผูกนะแต่เขาพันแน่นเลยรัดแน่นเลย ให้อยู่กึกเลยนะ ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะแต่เขาจะไม่ใช่เครือผูกเขาจะเป็นเครือรัด เครือเกี้ยวนะ ใช้ในเชิงของเมตตามหานิยม เอานำไปปลุกเสก มีตำราหนึ่งใช้เป็น ทางเสน่ห์ด้วยได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมเนาะนะเดี๋ยวเราจะตัด กิ่งนี้ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า กิ่งนี้เข้าข่ายไหม นะครับ นี่นะพวกเราขอ สำรวจดูก่อนนะครับ โอ้โหพันกันกอดกัน หนีบกันนะครับอันนี้ก็หนีบกัน นี่เป็นลักษณะของ ต้นส้มเสี้ยวนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะ เป็นลักษณะต้นนะ พอขึ้นมาตอนแรกเป็นลักษณะต้น แต่พอบางส่วนจะเหมือน กึ่งเลื้อยนะครับก็เหมือนบางส่วนก็เหมือนเป็นเถา เขาจะมีลักษณะมือแบบ เหมือนไปเกี่ยวเกาะกับต้นอื่นๆด้วยนะอันตัวนี้นะครับ บางที่เขาจะเรียกมือบางที่เขาจะเรียกหนวดนะ นี่ใบของเขานะครับหน้าตา ใบของเขาก็จะคล้ายใบ ชงโคโยธกานะ ลักษณะกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มนะครับเถาเนี่ยเต็มไปที่เห็นอยู่นี่นะครับทั้งเวิร์กนี่ใช่หมดเลยนะเพียงแต่ว่า เราจะหาไอ้ที่ขอดขอดงองอได้ตามหลัก ที่ตำราว่าไว้นั้นมันก็ยากอยู่ แต่โดยทั่วไปก็มีแต่พันๆเกี้ยวๆธรรมดานะครับ อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของใครของเขาขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะนี่ครับ นี่ดงทั้งดงใช่หมดเลยนะแต่จะหาได้ทั้งหมดนั้น ตามตำราที่เราว่าไว้นั้นจะมันก็ยากหน่อยนะมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ พอสมควรนะครับ แล้วเขาเกี่ยวกัน แบบเกี่ยวหนักๆก็ นี่ต้นนี้ใช่หมดเลยนะครับต้นนี้ทั้งต้นนะครับ ตอนแรกก็เหมือน เป็นต้นขึ้นมานะ แล้วก็เป็นลักษณะ กึ่งเถานะครับเป็นลักษณะเถา ที่มุงอยู่นั่นนะใช่หมดเลยนะครับ เป็นพืชประเภทเดียวหมดนะที่ใบเขียวๆเนี่ย 95% ก็คือต้นส้มเสี้ยวนะครับ แต่การที่เราจะหา จุดที่เป็นลักษณะ แบบขอดขอดงองอ เป็นลักษณะ ของ เครือผูกนั้นเราก็หายากอยู่นะครับ แต่เขาจะรัดกันนะครับ นี่เขาก็จะมีวงแหวนรัดกันธรรมดานะครับ นี่ก็ถือว่าธรรมดานะครับ บางตำราบางหมอนะครับเขาก็จะ เลือกหา ส่วนที่รัดแน่นที่สุดหมายถึงว่า ไปเกี่ยวไปรัดกับต้นอื่นนะ ไปเกี่ยวไปรัดกับต้นอื่นแบบแน่นไม่มีทางหลุดรอด ไม่มีทางหลุดพ้นไปได้แม้จะตายไปแล้ว ก็ยังติดคากันอยู่เนี่ย ตำราหนึ่งเขาก็จะไปทำเป็นลักษณะของ เสน่ห์นะผูกรัด เป็นประมาณว่า ผูกรัดให้เขา รักเราไปจนวาระสุดท้ายประมาณนี้ รักกันจนวันตายนะประมาณนั้นนะครับ นี่คือตำราหนึ่งที่ว่าเอาไว้เนาะ ที่ได้ยินนั้นเหมือนจะเป็นเสียงนกนะครับ พวกเราก็ไม่แน่ใจว่านกกระปูดหรือเปล่า แต่ป่าแถบนี้ก็เหมือนจะมีการ ร่องรอยการหาเห็ดอยู่นะ พวกเราก็ไม่ตั้งแต่เข้ามาก็ยังไม่เจอเห็ดสักอันนะ เจอแต่เห็ดซากเห็ด ที่เปื่อยไปแล้ว ลักษณะนี้ตรงนี้น่าจะเป็นป่าช้านะครับ ป่าช้าเก่า อาจจะไม่ได้มีการ ฝังกันนานแล้วก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็เหลือแต่ ก็คงจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานไว้ดูนะ เป็นอะไรที่ขอดรัดกันมากเลยนะครับ พวกเราพยายามจะโฟกัสนะครับแต่ไม่ได้นะครับ ลองเอามาดู โอเคได้มาแล้วครับนะเรามาลองโฟกัสดู ว่าผูกกันแค่ไหนทำไมมันอีลุงตุงนังกันขนาดนี้ โอ้โหผูกเป็นรูปหัวใจเลยครับ นะ ผูกเป็นทรงลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจเลยนะ นี่ครับถ้าดูจากด้านนี้นะเหมือนจะเป็นสองเครือนะครับ เหมือนจะเป็นสองสาย ผูกกัน อีลุงตุงนางแบบแก้ไม่ได้เลยนะครับ เหมาะเลยอย่างนี้เอาไปทำเสน่ห์ให้รักให้หลง ไม่ลืมหูลืมตาเป็นประมาณว่าไม่มีเสื่อมคลายเลยนะ ตำราเคยมีนะครับแต่พวกเราก็ยังไม่มีข้อมูลตำรานั้น เคยมีผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนะครับเขาจะผูกจะรัดกัน พันกันอีลุงตุงนางไปหมดเลยครับพี่น้อง พันกันอีลุงตุงนางไปหมดเลยครับ จะเล็งตรงไหนก่อนเลย ไม่รู้จะเล็งตรงไหนดีนะครับ ไม่รู้จะผูกยังไงดี อันนี้ก็เหมือนจะเป็นต้นหนึ่งนะอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนอีกต้นหนึ่งนะถูกผูกเอาไว้ส่วนสองเถานี่ก็เหมือน มาคันคนละทาง ดูต้นนี้สิครับ ลักษณะเขา สะดุดตามากเลยครับลายเส้นของเขา ยุง มียุงกัดนะครับ ลายเส้นของเขาสะดุดตามากเลยนะ เขาเป็นใบแบบหยิกๆอย่างเงี้ย ต้นด้านหลังก็โอ้โหต้นใหญ่น่าเกรงขามนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วก็มีการ มีเถาวัลย์พันเต็มไปหมดนะครับเนี่ย ป่าแบบนี้เหมาะที่จะมี กระรอกกระแตนะครับ แต่ยังไม่เห็นสักตัวนะ นั่นก็ต้นส้มเสี้ยวนะครับนั่นก็ต้นส้มเสี้ยวนะครับ ทั้งหมดเลยนะ พันกันนะครับแต่เราต้องการแค่ว่าอันไหนที่มันผูกรัดกันจริงจังนะตั้งใจรัดตั้งใจผูกนะ ไม่ใช่แค่พันอย่างเดียวนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากน่าจะสองคนโอบนะตัวนี้นะครับสองคนโอบได้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะ ก็มีเสียงป่านะครับมีเสียงนก หลายๆอย่างนะ ขอดกันไปขอดกันมา อันนี้เป็น ความชื่นชอบส่วนตัวของผู้เล่านะครับ ว่าชอบ มาอย่างนี้ผู้เล่าก็จะขอเก็บสะสมเอาไว้ นะด้วยความชื่นชอบของตัวเองนะครับ เครือผูกเครือเกี้ยวมีลักษณะมีความเชื่อว่า เป็นเมตตามหานิยม เมตตาค้าขายนะตัวนี้นะครับ อีกประเภทหนึ่งมีตำราหนึ่ง แบบ เครือรัดเครือผูกแบบรัดแน่น รัดต้นอื่นเนี่ยอย่างแน่นไม่มีทางหลุดไปไหนได้เนี่ยเขาจะไปทำเสน่ห์นะครับเสน่ห์ให้รักให้หลง ไม่มีเปลี่ยนใจ รักไปจนตายนะตัวนั้นนะครับ อันนั้นก็เรื่องของพิธีกรรมด้านนู้นนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือไม้ชนิดเนี้ย เขาเกี้ยวเขาพัน ยึดเหนี่ยวกันเอาไว้นี่ก็เป็น ผู้เฒ่าโบราณเขาจะฝังไว้ชายคา ซุกเอาไว้เพื่อที่จะเชื่อว่าลูกหลานคนในครอบครัวจะ รักใคร่กลมเกลียวกัน เป็นสามัคคีเป็นหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ ครอบครัวจะมีความสุข ถ้าบ้านโบราณบางหลังเขาจะมีซุกเอาไว้ หัวเสาบ้างใต้หลังคาบ้างก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปซุกไว้ไหนนะแล้วเขาจะไม่บอกใครเขาซุกเอาไว้เขาจะเก็บเงียบ ปล่อยไปเลย จะรู้อีกทีก็คือต่อเมื่อที่บ้านหลังนั้นถูกรื้อนะครับ เป็นความเชื่อโบราณบางท้องถิ่นนะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ นำมาให้ดูในมุมชัดๆกันนะครับ ถามว่าเป็นลักษณะไหนก็คือเขามีความเชื่อด้านเมตตาค้าขาย นะอีกในตำราหนึ่งก็คือเอาไปทำเสน่ห์นะครับ นะ เครือผูกนี่ก็ต้องผูกจริงๆนะครับ ครับนำมาให้ดูกันนะ ใครชื่นชอบไม่ชื่นชอบไม่ว่ากันนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผู้เรามองว่า ชื่นชอบส่วนตัวแล้วก็ นำมาเล่าสู่กันฟัง อันนี้เป็นทรงรูปหัวใจเลยนะ เขาจะเป็นสองสายอันนี้สายหนึ่งนี่สายหนึ่งถูกตัดออกมาแล้วก็ผูกกัน พันกัน นะรัดกัน นะนี่ครับ นะหักไปแล้วอันนี้แห้งแล้วนะ อันนี้แห้งแล้ว แต่ต้นเขาไม่แห้งนะทั้งสองฝั่งเขาจะไม่แห้ง มี แห้งเฉพาะสองกิ่งนี้ ก็คือตายพลายจะบอกอย่างนั้นก็ได้เนาะ หามุมที่ชัดเจน มาให้กันดูนะครับ ถ้าใครจะถามว่าขายไหมพวกเราก็ไม่ได้คิดจะขายนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดจะซื้อเนาะ นะ อันนี้สดๆอยู่ อันนี้ก็สดเหมือนกันนะ มีอันนี้อันเดียวที่ ลักษณะเหมือนตายพลาย แต่ต้นเขาไม่ตายนะก็จะแบบต้นเขายังเป็นอยู่ แต่กิ่งสองฝั่งเนี่ยตายทั้งคู่ตายทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นการสะสมแล้วก็ ชื่นชอบส่วนตัวนะครับ อันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันหรอกตรงนั้นนะ ใครเชื่อก็แล้วแต่เขานะอันนั้นเราก็มองดูแต่ทุกอย่างเราก็ควรจะมีสติ มีความคิดและก็วิจารณญาณเป็นของตัวเอง นำมาฝากกันประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ